สวัสดีครับพี่น้อง มาฮอดทะเลแล้วพี่น้อง ครับเด้อ
แล้ว
ย้อน
ตอนนี้เราอยู่บ้านเพนะคะทุกคน
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับย้อนแสงในเด้อพี่น้อง
ขออยู่ลงมาแวะซื้ออาหารทะเลพี่น้องเดี๋ยวถ่ายบรรยากาศก่อน
คนอันทางพุ่นนี่เป็น
ทะเลงาม
ทางพุ่นไกลๆเป็นตลาดเป็นตลาดอ่าอิหยังก็ล่ะเขาเอิ้นตลาดอาหารสดของอาหารทะเล
ตลาดชายหาด
เออ
วัดทะเลคือ คืองามแต่
หม้องนั่ง คักเป็นหยัง
เออ
อันนั้นเขาเจ้าก็เล่นน้ำพี่น้อง
ไปไปนี่ขอสิพาไปพี่น้องขอสิไปผู้เดียวเด้อบ่าวเพชรอยู่กับ
เออเออเดี๋ยวพี่น้องเมื่อนี้แป๊บ อันนี้ก็ผู้ใดสิขี่ก็ขี่เลยพี่น้องนี่เห็นบ่ นี่เขาเจ้าก็คันหนึ่งก็ สมัยบ่าวเพชรขี่ตะกี้มันสี่ร้อยซุมื้อนี้จักบ่รู้ราคาเท่าใดบ่รู้เด้อพี่น้องอันที่พี่น้องเหลียวเห็นภูไกลๆนั่นคือเกาะเสม็ดเด้อพี่น้อง เกาะเสม็ดที่ว่าโด่งดังของระยองนั่นล่ะ ไผสิขี่เขาเจ้าก็มาเอาคนแบบนี้เลย อันนี้ก็เป็นอ่า อ่านักท่องเที่ยวพี่น้อง อ่าเพิ่นสิขี่ติแม่นแม่ อ่าอันนั้นก็เกาะเสม็ดนะแม่เว้าบ่ได้ผิดเนาะ
ต้อง
เออโอเคครับเกาะเสม็ดเบิ่งตะเวนพู้นพี่น้องพู้นตะเวน อ่าโอเคไปแม่
มาเร็ว
เออไป
ไปค่ะพี่น้องไปกับมนต์บัดนี้อืม สิพาย่างไปเบิ่งอาหารทะเลเด้อพี่น้อง ก่อนไปก็เดี๋ยวไปกดกระตังก่อน เอาเงินก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวจะพาไป ไป กดเงินที่เซเว่นก่อน ไปค่ะ ข้ามถนน นานๆมาเจอ เขาก็ตื่นเต้นเนาะพี่น้องนานๆถึงที่เขาเคยอยู่ก็ตามแต่ว่า เขาไม่ได้ว่านี่โดนเติบแล้วหลายเดือนแล้วพี่น้องค่ะมันก็ตื่นเต้นเนาะ แบบสิพาไปไปกดเงินอยู่เซเว่นก่อนเด้อนี่ เซเว่นอีเลเว่น เซเว่นอีเลเว่นนี่พอดีเลยมีตู้ธนาคาร มีทั้งสองธนาคารเลย มีทั้งกรุงเทพ และก็มีทั้ง กสิกร โอเค กดตังก่อนนะคะแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวกดตังก่อนเด้อพี่น้องนี่ เอ ที เอ็ม กรุงเทพ ธนาคารกรุงเทพ กดไปก่อน <coughs> โอ้ย เดี๋ยวเด้อพี่น้องแป๊บนึง อืม ใส่รหัสก่อน อืม อืมสิซื้อของพี่น้องสิซื้ออาหารทะเล อืมได้แล้ว กดพอซื้อของ อืม มาแล้ว เดี๋ยวเด้อแป๊บ ใบเสร็จ เย้ เอาค่ะบาทนี้ไปพี่น้อง เอาใบเสร็จเอาเนาะออกมา พี่น้องได้แล้วตั้งซื้อของได้แล้ว ส่วนพี่น้อง มันก็จะขายอาหารทะเล เดี๋ยวจะพาเลาะเดี๋ยวจะพาเลาะ ถึงแล้วพ่อแม่พี่น้องทุกคน อืมอาหารทะเล นี่ปลาอะไร
ไม่ก็หนูซื้อมาแล้วไง
ปลาอินทรี
ไหมคะกุ้งดองค่ะ
นี่ปลาหมึก
หนูไม่รู้เขาจ่ายยังไม่รู้อ่ะ
ปูม้า
แล้ว
ปลาหมึกหอม
ยังติดหนี้เขายังไม่หมดนะเนี่ยยังไม่หมดหลุดหนี้น่ะ อันนี้หมึกหอมหมึกสายค่ะพี่ปูม้าก็มีนะคะ
ค่ะ เดี๋ยวเลาะก่อนค่ะ ตัวตัวละร้อยห้าสิบ ปลากระพง หอยนางรมสดสด
แกะใหม่ๆเลย
อืมถุงเท่าไหร่คะเนี่ยร้อยหนึ่งจ้ะ ค่ะ พาพี่น้องเลาะก่อน พาหมดพ่อแม่พี่น้องเลาะดูก่อน ดูหลายๆร้านก่อน
ตัวลำโพงพี่ยังระวัง
นี่กุ้งลายเสือ
จ้า ก้อยหมึกหอมหมึกกระดองหมึกไข่ หอยนางรมจ้า
อืมมันก็มีแต่แบบนี้เด้อพี่น้องค่ะพูนมาสิพาไป เลาะก่อนเนาะ พาไปเบิงพาไปเบิงอาหารทะเล อยากกินปูม้าแต่ทำไมมันตัวเล็กจังปูม้าพี่น้องโลละ สามร้อยยี่สิบ แต่มัน นี่ก็หอยหอยแครง
รับอะไรดีจ้า ปลาหมึกเอาเขี้ยวไส้ออกหมดแล้วจ้า มาใหม่ๆสดๆเลยนะคะ
โลเท่าไหร่คะปลาหมึก
อันไหนคะท่านี้สองสี่อันนี้สองเจ็ดอันนู้นสามร้อยจ้า หมึกไข่เยอะนะคะทำขี้ให้หมดแล้ว
ไม่มีหมาพี่เจ็บอ่ะ
หมึกไข่เหรอ
มีไข่ปนจ้ะแต่ไม่ได้ไข่ทุกตัวนะคะ
อืม จ้าจ้า
หอยนางรมแกะใหม่เลยจ้าสดๆเลยนะจ๊ะ
อันนี้ปูดำ กระปูดำ
ขายถึงมืดค่ะเช้า
ตัวใหญ่มากเลย
ค่ะมาร้านนี้เลยนะเดี๋ยวจะแถมให้สองตัว
ปลากระพงเผาก็มี ไปพี่น้องย่างไปเบิ่งทุกร้านนะคะ ดูทุกร้านก่อน เขาขายยังไง มันจะมีหมึกหอม เขาเรียกเขาเรียกหมึกอะไรนะคะ หนูลืมละหมึกหอม
เดี๋ยวเราทำที่ทำจานให้ได้นะคะสดๆเลยค่ะเพิ่งมาเลยมาช้าเลย
สดมากเลย
จับดูได้เลยค่ะ
เอาโลหนึ่งก็ได้ค่ะ โลหนึ่ง หอยนางรม
เครื่องเลยนะคะ ฟองถุงเอาไปร้อยแปดสิบค่ะ ตัวใหญ่เลยนะหอยแกะใหม่เนื้อหวานนะคะ อันนี้มีเครื่องให้พร้อมพี่ไปถึงก็เททานได้เลย ตัวใหญ่จริงๆ อันเนี้ยลองนะ
เอาก็ได้ค่ะ เอา เอาสองถุง
อันนี้ให้ให้ทำขี้ทำตาให้ไหม
เอาเอาขี้ออกกับตาออก
จ้า
เอาไปทำเองมันแตกแล้วมันดำ <laughs> ทำไม่ค่อยเป็น
พี่มาใส่อันนี้ลูก พี่ป้าไปตักข้างในบ้างพี่ปูมาใส่ให้แม่แล้ว
ดูปูดู
กุ้งไหมคะปูไหมจ๊ะ
อันนี้กุ้งอะไรกุ้ง
กุ้งแม่น้ำจ้ะ
กุ้งหัวมัน
ใช่หัวมันค่ะ
หัวมัน
อันนี้จะเป็นปูม้า
โลละห้าร้อยห้าสิบ
จ้าไซส์ใหญ่
อืมเด้อพี่น้อง มึงนั้น คนปลาทุ ดูกระปูดูกระปูดูกระปูดูปู โลละสี่โล อันนี้ปู อันนี้ปูไข่เหรอคะ
ปูไข่ค่ะ
อืม ปูไข่ได้พี่น้อง เอาเอาปูไข่
เอาไหมคะ
เอาค่ะ
โป๊ะโป๊ะโป๊ะขายปูไข่อยู่นะนึ่งไหมคะ เลือกเลยค่ะไข่ทุกตัวเลยค่ะ
ไข่แน่นเลยใช่ไหมคะ
ไข่แน่นค่ะอันนี้ไข่แน่นจ้ะ
เลือกก่อนเด้อพี่น้อง
เขาไลฟ์สดอยู่นะพี่เขาไลฟ์สดอยู่นะ
อืม
มีจ้างอะไรนึ่งไหมครับพี่
เท่าไหร่คะ
แป๊บนะคะ
เดี๋ยวก็ดีเบิร์ดกันนะ
แกงเหลือง
อันนี้หกไอ้เจ็ดขีดค่ะ สามร้อยสาม สามร้อยแปดสิบห้าบาทจ้ะ เที่ยวกลับบ้านเนาะ
ค่ะเอาปู ซื้อปูซื้อหมึก อะไรหอย ได้สามชนิดก็พอแล้ว
ถ่ายรูปนะมองกล้องเลยจ้า
<laughs> แม่ค้า <laughs>
มาจากไหนจ๊ะเนี่ย
มาจากนี่แหละค่ะ แกงนี่มาจากแกงจ้ะ ขอบคุณค่ะ ไปพี่น้องจ้า ปลาหมึกกับหอย เอาน้ำออกให้หน่อยนะคะ หอยน่ะ จ้าจ้ามันหนัก ไม่ใช่อะไรหรอก ปลาหมึกโลนึง หอยเท่าไหร่คะ ร้อยแปดสิบโอเค ร้านเดียวกันใช่ไหมคะ
รวมได้รวมได้
สามร้อย ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแปดสิบทอนยี่สิบ
ยังเหลือนะ
<laughs> พี่น้อง
ยังได้น้ำจิ้มอยู่นะ
เหลือยี่สิบบาท หอยด้วย โอเค ค่ะ นี่ทุกคน นี่เงินหนึ่งพันบาท เหลือยี่สิบบาทพี่น้อง <laughs> ไป เหลือยี่สิบบาท ไปค่ะพี่น้อง อืม ได้หมึกหอมพี่น้องหมึกกล้วยบ่ได้ อยากได้แบบไข่ๆนะ มันก็ต้องปนๆกันคือเขาว่ากันเนาะ ตัวน้อยๆหมึกไข่มันจะอร่อยมากเลยเด้อพี่น้องค่ะ นี่ บ่าวพี่ก็จะถ่าย เดินเลาะทะเล ไปค่ะ